ด้วยความมุ่งมั่นจะยกระดับคุณภาพข้าวไทยให้ได้มาตรฐานสากล และเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการผลิตข้าวปลอดภัย ตลอดห่วงโซ่การผลิตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น กรมการข้าวซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบและรับรองมาตรฐานภาครัฐ โดยกองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ ได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานข้าว จนได้รับการรับรองให้เป็นหน่วยรับรองตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17065 และได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และมหาวิทยาลัย พัฒนาหน่วยตรวจประเมินตามมาตรฐานสากล ISO 17020 พัฒนาผู้ตรวจประเมินในระบบการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานข้าวให้เพียงพอและมีสมรรถนะตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกำหนด เพื่อรองรับการถ่ายโอนภารกิจด้านการตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวจากส่วนราชการให้กับภาคเอกชนตามมติคณะรัฐมนตรี
ในเรื่องของมาตรฐานตามพรบมาตรฐานสินค้าเกษตรที่มกช.ดูแลอยู่ วันนี้เนี่ยทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยพยายามจะพัฒนาหน่วยรับรอง กับผู้ตรวจประเมินให้มากขึ้น ซึ่งกรมการข้าวเองก็จะประสานกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานซึ่งขับเคลื่อนตัวนี้
ทั้งหมดนี้เป็นการวางระบบการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานข้าวของประเทศไทยทั้งระบบเพื่อยกระดับคุณภาพและมาตรฐานข้าวไทยให้ผู้ผลิตผู้บริโภคและประเทศคู่ค้าเกิดความเชื่อมั่นในสินค้าข้าวและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลค่ะ